ค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นวัดที่สองที่เรามากันในส่วนของจังหวัดชัยนาทนะคะ ชื่อวัดว่าวัดทรงเสวย หรือที่เพื่อนๆรู้จักกันว่าในวัดน้องส้มฉุนนั่นเอง ซึ่งเมื่อก่อนจะดังมากในเรื่องของการให้โชคลาภสำหรับใครที่ต้องการขอพรหรือต้องการเสี่ยงโชคนะคะ สามารถมาขอได้ ในส่วนของน้องเป็นวัดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่สำคัญนะคะวัดทรงเสวยเนี่ยเป็นการตามรอยเสด็จประพาสนะคะ ซึ่งทางวัดได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เมื่อครั้งเสด็จประพาสเนาะโดยบรรยากาศโดยรอบเนี่ยค่ะจะเต็มไปด้วยโบสถ์วัดวาอารามนะคะ ที่สำคัญน้องมีตลาดน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะดูโดยรอบที่ อันนี้จะเป็นองค์พระพุทธเจ้าตอนขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้น้องส้มฉุน พร้อมกับพาเดินชมตลาดน้ำนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ค่ะแล้วก็ในนี้เรามาอยู่กันในส่วนของพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะคะ ซึ่งอยู่ภายในวัดส้มจุ ตัวนี้ตัวสีแดงๆน้องชื่อว่าไทรันไซโนรัสนะคะ เป็นไดโนเสาร์ที่กินพืชกินสัตว์ คือเขาเกิดฟันเขาเนี่ยจะแข็งแรงมากเขาเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากในสมัยก่อนนะคะ อันนี้ก็ย่อส่วนมานะคะ จัดเป็นกลุ่มกิ้งก่าทะเลนะคล้ายงูอ่ะที่เคยมีชีวิตอยู่ปลายยุคแคลเซียมนะคะ เขามีวิวัฒนาการมาจากพวกกิ้งก่าและงูนะ น้องตัวเนี้ย มีความยาวยาวสุด3 เมตรเลยนะ เกิดซันตาซอรัสนะคะ ตัวสีเขียวๆนี่ ส่วนตัวนี้ชื่อไทรเซราทอปส์นะคะ อันนี้ตามตู้นี้ก็จะเป็นพวกเศษกระดูกเศษหินอะไรต่างๆนะในตัวของ สมัยก่อน ส่วนน้องตัวสุดท้ายอันนี้จะชื่อเทอราโนรอนนะคะ เป็นสัตว์บินได้ และที่สำคัญน้องกินพืชนะ แต่หัวน้องจะมีขนาดใหญ่มาก อันนี้เขาก็จำลองมา อันนี้เราจะอยู่ในตัวอาคารของพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ เขาบอกว่าอันนี้เคยเป็นช่วงระบบนิเวศบนพื้นพิภพมาก่อน ใช้เวลานานถึง 165 ปีเลยนะคะ ก่อนที่พวกนี้จะสูญพันธุ์ไปอะค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมน้องได้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนอื่นกันต่อค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวภายในอาคารที่เราจะมาไหว้น้องส้มฉุนกันนะคะ อันนี้เป็นของที่เราซื้อมาไหว้น้อง ชุดนี้ราคา 49 บาท เดี๋ยวเราจะไปไหว้น้องขอโชคขอลาภกันนะคะ อันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่คาเฟ่ชื่อว่าสุโก้ยคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่ออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะเพื่อนๆ คือข้างในร่มรื่นมาก อันนี้เป็นสิ่งที่เราสั่งของเขาก็เป็น signature เหมือนกัน ชื่อว่าชิชูโอกามัชฉะนะคะ เย็น อันนี้เป็นชาเขียวนำเข้าเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมเราสั่งเพราะว่าหวานน้อย มันจะเป็นมัทฉะมีความนัวๆของนมแล้วก็ชาเขียว คืออันนี้ไม่เข้มมากนะ ใครที่ชอบกินชาเขียวอันนี้ได้ ส่วนนี้จะเป็นมัทฉะลาเต้นะคะ จะเป็นในส่วนของมัทฉะครีมชีสพาย ไม่ใช่ลาเต้ เดี๋ยวมาชิมกัน อ่ะ เนื้ออร่อย พายอยู่ข้างล่างไม่เค็ม เนื้อหวานหวาน ราคาเป็นแค่ประมาณหลักร้อยนะ แต่ดูวิวที่เราได้ดิ วิวติดแม่น้ำเลยค่ะทุกคน วิวดีมาก อันนี้เราได้มาอยู่ริมแม่น้ำพอดีเลยที่เราได้นั่งนะคะ ส่วนบรรยากาศภายในเขาก็มีห้องแอร์ด้วยนะ เดินไปฉากหลังก็จะมีโต๊ะนั่ง ส่วนนี้เป็นที่เหมือน private อะเหมือนเรานั่งอยู่คนเดียวอะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะ ใครอยากไป ส่วนอันนี้ใครที่อยากไปอยากมาไม่รู้จะไปคาเฟ่ไหนก็แนะนำคาเฟ่สุโก้ยได้นะคะ แวะมากันเยอะๆนะ บ๊ายบาย